กราบสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีท่านที่เกิดราศีตุลราศีพิจิก และราศีธนูนะครับท่านใดที่ชีวิตติดขัดการเงินติดขัดความรักมีปัญหาโชคลาภไม่มีไม่มาเลยนะครับฟังคลิปนี้ท่านอาจจะได้คำแนะนำและมีปาฏิหาริย์กับชีวิตของท่านก็ได้นะครับทั้งสามราศีนี้ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีตุลราศีพิจิกราศีธนูหรือจะเกิดเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาคมหรือลัคนาตุลลัคนาพิจิกและลัคนาธนูก็สามารถรับชมรับฟังคำแนะนำจากคลิปนี้ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมอธิษฐานเสี่ยงทายไพ่พยากรณ์ออกมาทั้งหมดสามข้อนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับหรือข้อที่หนึ่ง สิ่งที่จะทำและควรทำในข้อที่หนึ่งนี้เพื่อให้ชีวิตของท่าน ดวงชะตาเปิดมีโชคมีลาภเห็นทางออกของปัญหาการเงินไม่ติดขัดความรักราบรื่นและมีโชคมีลาภข้อที่หนึ่งได้แก่ ไพ่ใบที่หนึ่งของข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ The World เป็นไพ่เทวดาเนรมิตสำเร็จสมปรารถนาเกี่ยวกับเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกท่านนะ ไพ่ The World คือไพ่เทวดาพร้อมที่จะเนรมิตปาฏิหาริย์ให้กับท่านได้ และไพ่ตำแหน่งต่อมาได้แก่ไพ่อัศวินถือดาบขี่ม้าความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะหลุดพ้นและไพ่ใบสุดท้ายก็คือไพ่ดีวิลเป็นไพ่คู่รักปีศาจจองจำ ผมจะทำนายในไพ่ข้อที่หนึ่งกองที่หนึ่งนี้นะครับว่าท่านที่เกิดสามราศีนี้นะครับท่านยังมีกรรมเก่ากับดาวคู่รักเก่าที่เป็นไพ่ปีศาจดาวคู่รัก ผูกโซ่พันธนาการอยู่นะครับตำแหน่งปีศาจเรียกว่ามีเขา อยู่ติดปีกค่อนข้างเหมือนปีศาจยังเป็นเจ้ากรรมนายเวรผูกโซ่พันธนาการอยู่นะครับ ท่านใดที่เคยมีคู่รักมีคู่กรรมเก่าหรือเคยมีคนโคจรมาในวิถีชะตาชีวิตของท่านนะครับ แผ่บุญแผ่เมตตาให้เยอะๆนะครับตำแหน่งนี้เขายังจองจำสาปแช่งพันธนาการท่านอยู่ยังไม่ปล่อยท่านเลย แต่ตรงกลางท่านกับขี่ม้าวิ่งหนีเรียกว่าท่านก็ หนีสุดชีวิตจะหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นต้องพึ่งบุญบารมี The World คือไพ่เทวดาเนรมิตปรารถนา สิ่งที่ติดขัดอยู่ตอนนี้สิ่งที่เป็นทุกข์ใจอยู่ในตอนนี้การเงินติดขัดส่งผลมาจากวิบากกรรมดาวคู่รักกรรมเก่าที่จองเวรจองกรรมอยู่ แต่ขนาดบางท่านนะครับที่ผมรู้จักนะที่เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมท่านก็ยังมีโชคมีลาภ แต่พลังงานก็ยังจองเวรท่านอยู่ขนาดยังจองเวรจองกรรมท่านยังมีโชคลาภหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะ แล้วถ้าท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไปทำดีเรื่อยๆอโหสิกรรมแผ่เมตตาให้กับดาวคู่รักที่เขาจองจำอยู่ ที่ผ่านเข้ามาถือว่าเป็นตามดวงชะตาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาชีวิตคนเรานะครับให้นึก และก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วถ้าผ่านพ้นออกไปจบไปแล้ว ก็ขอให้เป็นเรียกว่านำมาเป็นบทเรียนบททดสอบใจเราว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ถ้าเราคิดว่าเราทำดีที่ที่สุดแล้วแต่เขาก็ยังจองเวรจองกรรมเราอยู่นะครับก็ต้องแผ่บุญแผ่เมตตาเยอะๆพลังงานจากเบื้องบนหรือไพ่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสามารถเนรมิตช่วยเหลือเรามากน้อยขึ้นอยู่กับพลังงานบุญเราด้วยนะครับและก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตใจเราอยากจะหลุดพ้นและเราก็ต้องแผ่เมตตาให้กับเขาเหล่านั้นที่ยังจองเวรจองกรรมหรือที่ยังรักยังผูกพันกับเราอยู่ที่ยังอาฆาตมาตร้ายกับเราอยู่ จะบอกว่าจะบอกแค่ว่าอ่ะต่างคนต่างเลิกกันนะต่างคนต่างอโหสิกรรมต่อกันนะเท่านั้นก็เป็นแค่คำพูดของมนุษย์นะแต่ว่าถ้าจิตใจเขา อ่าปล่อยวางได้แต่ว่าพลังงานกรรมที่เกิดขึ้นณขณะเวลานั้นออกมาจากจิตใจจองเวรจองกรรมอยู่แล้วก็สาปแช่งกัน กรรมของความรักกรรมของคู่รักนี่ข้ามภพข้ามชาติเลยนะครับทุกท่านนะ อย่างคำมั่นสัญญาแหวนวงหนึ่งข้ามภพข้ามข้ามชาติมาก็มีตามมาทวงสัญญาเก่าสัญญาใหม่เยอะแยะมากมายคนเราเกิดมาไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติถ้าชาตินี้จำได้แล้วเราก็เลิกลาพาจากไม่รู้มากี่คน เราต้องขออโหสิกรรมและขอเปิดทางให้เขา ได้พบเจอสิ่งดีๆ สิ่งที่มีชีวิตเรียกว่าให้ชีวิตเขาเจริญก้าวหน้างดงามแต่ถ้าท่านใดติดค้างทรัพย์ปัจจัยเขาอยู่นะครับเขาก็จองเวรจองกรรมอยู่ถ้า ยังได้คุยกันอยู่ติดต่อกันได้อยู่ก็อยากจะให้ ติดต่อโทรอโหสิกรรมแล้วก็ใช้หนี้ ใช้หนี้สินที่เป็นรูปธรรมใช้ทรัพย์สินคืนมากน้อยเท่าไหร่ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็ต้องมีเจตนาดีว่าอยากจะชดใช้จังเลยผมเจอบุคคลท่านหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะลักษณะแบบนี้แต่ไม่เอาทรัพย์สินคืนกับคู่รักคู่กรรมเก่าแต่กลับเอาไป ทำบุญถามว่าน้ำมันรั่วตรงนี้ถ้าดวงชะตาคนเรานะครับเปรียบเหมือนแก้วน้ำแก้วน้ำตรงนี้ ตรงรั่วรูที่หนึ่งนี่ก็คือเกี่ยวกับวิบากกรรมดาวคู่รักเขาก็รอคอยทรัพย์ปัจจัยอยู่บางส่วนไม่เอามาอุดรูรั่วตรงนี้ไม่ชำระคืนเขาแต่เอาไปให้อีกบุคคลอื่นบุคคลที่สาม ก็อาจจะคนละประเด็นอยู่นะครับก็อาจจะคนละประเด็นอยู่นะนอกเสียจากว่าดาวคู่รักของท่านได้จบจาก อ่าเรียกว่าตายจากวิถีความเป็นมนุษย์ในภพนี้ชาตินี้แล้วถ้าเราติดต่อได้เราก็ไปคืนให้กับพ่อแม่พี่น้องเขา อย่าให้ตามถึงภพชาติหน้าเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ขนาดณตอนนี้ก็ติดขัดเหนื่อยยากมากมายแล้วถ้าทำได้ก็ทำนะครับและให้ทำด้วยใจบางทีทรัพย์ปัจจัยอาจจะการคืนเนี่ยอาจจะไม่ โดยโดยโดยความเป็นจริงนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยถ้าสมมุติว่าถ้าเราคืนได้เราเราติดหนี้เข้ามาสิบบาทแล้วเขาอยากได้สิบบาทถ้าเราพอมีกำลังก็คืนไปได้สิบบาท ก็เป็นเรื่องดีก็คือเป็นการชดใช้คืนถ้าเขาไม่อยู่ก็ให้กับบุคคลใกล้ชิดลำดับต่อมาถัดไปให้เขาแล้วหลังจากนั้นเราก็ไป ใช้หนี้กรรมหนี้เวรโดยการทำบุญกับบุคคลอื่นที่เป็นเนื้อนาบุญเพื่อเพื่อขออานิสงส์ให้ลบล้างแล้วท่านก็ต้องต้องมีเจตนาในการทำด้วยนะครับว่าทำด้วยใจทำด้วยอโหสิกรรมแล้วท่านก็จะหลุดพ้น พลังงานของ The World สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถเนรมิตช่วยเหลือคุ้มกันท่านได้นะครับต้องทำด้วยใจที่รู้สำนึกนะถ้าบางท่าน เคยมีคนมารักมาชอบแล้วให้ลาภสักการะมากมายแล้วก็ใช้ความหล่อความสวยของตัวเองเบียดเบียนเข้ามาแบบนี้เขาก็ผูกโซ่พันธนาการอยู่นะครับการทำดีพลังงานคุณงามความดีก็ก็ใช่อยู่แต่ถ้าเป็นเรื่องของวัตถุ ถ้าเป็นรูปธรรมขึ้นมามันก็จะเป็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ บางท่านได้ติดต่อคุยกันอยู่แต่ว่ายังติดค้างเขาอยู่สิบบาทสมมุตินะ แล้วก็เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรเราอาจจะมีน้ำเย็นๆสักแก้วนึงถ้าสมมุตินะครับอุปมาเปรียบเหมือนมานั่งคุยกันแล้วอ่ะไม่เป็นไรเงินสิบบาทไม่เอาก็ได้เขาพอใจแค่เราขอโทษเขาแล้วก็น้ำเย็นๆแก้วนึงแล้วเขาก็รับน้ำเย็นๆไปดื่มเขาก็พอใจนี่สิบบาทเงินสิบบาทอาจจะไม่คืนก็ได้ แต่ถ้าเขาบอกเอาไม่เป็นไรจบกันแค่นี้นะไม่เอาแล้วก็แค่แค่นี้ก็พอใจแต่กรรมที่เราติดค้างเขาสิบบาทเราอาจจะไปทำเงินหล่นหายก็ได้หรือลูกบุตรบริวารเราอาจจะ ไปเสียอย่างอื่นทำให้เราเสียคืนมาก็ได้ผลของกรรมไม่หนีไปไหนนะครับท่านที่เกิดราศีตุลราศีพิจิกและราศีธนูนะขึ้นมาตำแหน่งแรกเลยนะดีวิลไพ่ปีศาจไพ่ดาวคู่รักกรรมเก่าและตำแหน่งที่สองของท่านได้แก่ แปดเมษาความเจริญก้าวหน้านะครับในข้อที่สองนี้สิ่งที่ท่านควรทำนะแนะนำว่าอ้าวขึ้นมาไพ่ The World คือไพ่ดาวคู่รักกามเทพหรือคู่รักปัจจุบันและก็ขึ้นไพ่หกเหรียญ นอกจากกรรมเก่าของท่านนะครับในเดือนตุลาเดือนเกิดท่านแล้วแล้วก็จะเป็นเป็นเดือนเกิดของชาวราศีพิจิกและธนู นอกจากกรรมเก่าของดาวคู่รักเก่าแล้ว ในข้อที่สองที่ท่านควรทำก็คือทำดีกับดาวคู่รักคนปัจจุบันหกเหรียญสละทรัพย์ทำบุญ เกื้อหนุนด้วยใจไมตรี แล้วท่านก็จะมีความเจริญก้าวหน้า เราบกพร่องกับบุคคลที่รักเราในปัจจุบันนี้ไหมนะครับ เราซื่อสัตย์ไหมกับ The Lover ดาวคู่รักคนปัจจุบัน บางท่านอาจจะอยู่กันจน เอ่อ เคยชินแล้วใช้คำพูดที่ไม่งดงาม แล้วก็ต้องมีขอขมาทุกวันพระนะครับ แล้วก็ขอขมาด้วยใจนะครับ บางท่านบอกว่าคู่รักก็จากกันไปแล้ว จากเป็นนี่แหละ เลิกกันไปแล้ว แต่ก็สาปแช่งด่าทุกวัน อันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนะ ความเป็นมงคลเกิดขึ้นจากตัวเราเอง ตัวท่านเองนะครับ เราคิดดีพูดดี ความเป็นมงคลก็เกิดขึ้นกับเรา เราสาปแช่ง เราทุกข์ใจ มันก็เป็นทุกข์ใจที่เรา วาจาเราก็จะไม่เพราะ วาจาเราก็จะไม่เป็นมงคลนะครับ ใบนี้นะ แต่ถ้าท่านใดคู่ใดรักกันอยู่กันเรียบร้อย ก็คือขึ้นมาตำแหน่งของข้อสองนี้คือ ดาวคู่รัก The Lover แล้วก็ หกเหรียญการใช้จ่ายดูแลคุณพ่อคุณแม่ฝั่ง ฝั่งคุณ คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายของแต่ละท่านก็ได้ นอกจากการดูแล อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เราก็ต้องดูแลรักเมตตาพ่อแม่ของคู่รักเรา เราก็ต้องรักเมตตาเคารพเหมือนกัน แล้วท่านก็จะมีความเจริญเติบโตงอกงาม แปดไม้เท้าแบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับ นี่คือข้อที่สอง สิ่งที่ควรจะทำและจะเกิดปาฏิหาริย์กับท่านโดยตรง ตำแหน่งข้อที่สามขึ้นมา King of Pentacles นะครับ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ แล้วก็ขึ้นไพ่ตำแหน่ง เก้าไม้เท้า ความวิตกกังวลกลัวอยู่กับทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่าง หรือเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง มีความรักกรรมเก่า มีความรักกรรมปัจจุบัน ดูแลคนรัก ดูแลพ่อแม่ของคนรัก แล้วก็ข้อที่สามก็คือการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง บางท่านนะครับที่เกิดราศีตุลราศีพิจิกหรือราศีธนูผมจะทำนายว่าถ้าไพ่ชุดนี้ขึ้นเกิดขึ้นมาท่านยังวิตกกังวลว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองประกบซ้ายขวาอยู่เราเป็นหนี้ใครเราก็ควรที่จะชำระนะครับยังชำระได้ไม่หมดก็ชำระแค่บางส่วนก่อนหรือบางท่านไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้มีภาระแต่คิดว่าอยากจะทำบุญอยากจะให้ใครอยากจะทำสิ่งใดท่านก็ทำนะอย่าแค่คิดนะครับเพราะว่าใบนี้ก็คือสิ่งที่ท่านกังวลเกี่ยวกับการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะครับชาวราศีตุลราศีพิจิกหรือราศีธนูหรือท่านจะเกิดเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาก็ได้ลัคนาตุลลัคนาพิจิกลัคนาธนูก็ได้ สิ่งที่ท่านคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรเงินทอง อยากใช้หนี้ อยากทำบุญ อยากให้ใคร ต้องทำให้ได้ดั่งใจนะครับ ต้องคิด คิดแล้วก็ทำ ทำให้ได้ดั่งใจอย่างที่ท่านคิดภายในเดือนตุลาคมนี้ ความสุขความโชคดีปาฏิหาริย์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาทุกปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่ากรรมที่เราทำทั้งเป็นเรื่องของรูปธรรมและนามธรรม กรรมปัจจุบันนี่แหละที่เราทำขึ้นมา ภาระต่างๆที่เราทำขึ้นมา กรรมปัจจุบันให้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรรมเก่าอาจจะมาเบียดเบียนทำให้เราหลงทิศหลงทางก็ได้ เมื่อเราตั้งสติตั้งมั่นในภพปัจจุบันนี้ แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดบาปในกรรมบางข้อที่เราทำมา บางท่านอาจจะยังไม่ยังเคารพพ่อแม่ของคู่รักไม่เต็มที่ก็ได้ ยังไม่เคยทำบุญให้ก็ได้ ท่านก็ควรที่จะทำ ทำแล้วไม่ได้ดีที่ใครนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยมาเพียงแนะนำนะ มาแนะนำให้ท่านแล้วสิ่งที่ท่านทำแล้วท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จ ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับท่าน ปาฏิหาริย์ก็เกิดจากบุญที่ท่านทำ ไม่มีเทพเจ้าองค์ใดหรือดวงดาวเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่ทำอะไรเลย แล้วเราจะได้ปาฏิหาริย์นะ ถึงเวลาวันนั้นวันนี้ดวงดาวโยกย้ายแต่พลังงานบุญอะไรท่านท่านไม่ทำกรรมที่ดีๆเลย ความเป็นมงคลก็จะไม่เกิดขึ้น ถึงพลังงานดาวโยกย้ายมาก็มีอิทธิพลส่งผลให้เกิดกับเราว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำกรรมปัจจุบันนะครับ ชาวราศีตุลนะ ชาวราศีพิจิก ชาวชาวราศีธนู กรรมปัจจุบันให้ผล แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พลังงานดวงดาวมาเล็งให้ดวงชะตาเราดีขึ้น แล้วก็ผลบุญของกรรมเรานี่แหละ นะครับ ถ้าไม่มีสิ่งใดติดขัดก็จะมาตามบุญวาสนา ท่านใดบอกว่าไม่ได้ติดขัดสักข้อ ท่านยิ่งทำดีต่อไป ยิ่งจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อย ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ ฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งบุญกุศลและทรัพย์สลิงคารในโลกมนุษย์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ